สวัสดีครับ ผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยว ชวบ วันนี้ จะมารีวิวไม่รีวิวดีกว่า ก็ช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับ แล้วก็เวลาฝนตกเนี่ย มันจะมีอะไรเม็ดฝนครับ ไปติดที่กระจก บดบังทัศนวิสัยในการมองเห็น ก็เลยเดี๋ยวจะซื้อ ก็เลยซื้อตัวนี้นะครับ เป็นฟิล์มกันน้ำเกาะนะครับ ซึ่งเอาไว้ติดกับกระจกมองข้างครับ ก็ซื้อมาหลายวันแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือปกติเนี่ย ถ้าเราฝนตกนะ มันก็จะมีน้ำเกาะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าติดฟิล์มตัวนี้ไปมันจะไม่มีน้ำเกาะนะครับ อันนี้ป้องกันคราบอะไรต่างๆ ลายนิ้วมือ คราบน้ำฝน รอยขีดข่วนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปติดตั้งกันนะครับ ดูว่าการติดตั้งเป็นยังไง ก็จะมีนี่ครับ เป็นแผ่นฟิล์มมาครับแบบนี้ แล้วก็มีผ้าเช็ดกระจก มีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จะต้องไปศึกษาวิธีติดตั้งก่อนนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะทำความสะอาดกระจกก่อนครับ ผ้าเช็ดเพราะว่ามันจะได้ไม่มีขี้ฝุ่น แดดแดด ก็เดี๋ยวมาดูจุดที่เขาติดมา มันก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนเป็นฝั่งไหน เดี๋ยวจะลองลอกดูก่อน ตัวนี้ ตัวที่เป็นแผ่นใสๆนี่ครับ เดี๋ยวเราจะลอกทิ้งนะครับ ตัวนี้ ก็จะเหลือฝั่งนี้นะครับ ติดเลย ติดในส่วนที่ แล้วก็จะใช้นี่ครับ ของที่หาได้ที่มันเป็นแข็งๆครับ รีดอากาศออกนะ รีดออกให้หมดรีดออกให้หมด หลังจากที่เรารีดฟองอากาศออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลอกตัวนี้ออกครับ แซงแมง โอ้ก็จะมีที่ว่าล้างไม่สะอาดอยู่นะครับ มันมีของที่แถมมาครับใช้ไม่เป็น อันนี้จะไล่อากาศ ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อย นิดๆหน่อยๆช่างมันครับเพราะว่า อายุการใช้งานก็คงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้ามันโดนน้ำ มันจะเกาะหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเดี๋ยวลอง ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหครับ ใสเงา น้ำไม่เกาะครับ จะสังเกตว่าช่วงที่ติดเนี่ย จะไม่มีน้ำเกาะน้ำจะเกาะด้านล่าง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ ติดฟิล์ม กันน้ำกระจกมองข้างนะครับเพราะว่า จะได้ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นเวลาขับขี่ตอนช่วงที่ฝนตกนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งสองฝั่งเลย